สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะพวกเราก็อยู่กันที่งานนัดการ์ด XCJR นะ First Battle Tournament
ใช่จากที่เมกาพลาซ่านะครับ
ใช่ครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากันในซีรีส์ของ
เมตาจ๋านะครับใน Format Sword and Shield นะครับที่จะจัดแข่งงานแข่ง First Battle เนาะ
งานแข่งเพื่อชิงเดเนะโปรโมนั่นเอง
ใช่ล่าหนูก็คิดว่าเราทุกคนเนี่ยเป้าหมายหลักๆเลยอาจจะไม่ได้ที่1หรือแชมป์เนาะนั่นก็คือขอแค่ได้เดเดเนะ
ได้หนู เอาหนูพอ
ใช่เอาหนูพอเราก็เลยกำเนิดซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับเป็นซีรีส์เมตาจ๋า
ครับผม
เป็นเรียกว่าเป็น deck หวังผลเนาะ
ใช่เรียกของผลได้
อย่างน้อยมาแข่งเนี่ยสัก 2-3 win การันตีเพื่อให้ได้เดเดเนะ 100% เราเชื่อว่าทุกคนกำลังหา deck อยู่
ซึ่งวันนี้ฮะเรามีแขกรับเชิญของเรา ก็คือ
Who's that Pokemon?
พี่ Andy นั่นเอง
โอเค
พี่ Andy เนี่ยมาพร้อมกับเด็คน้ำหรืออิตาเลียนนะฮะ
Incident VMAX แล้วก็ประวัติไม่ธรรมดานะเพราะว่าเขาได้เป็นแชมป์ First Battle นี่แหละเนาะ
ใช่เฟิร์สไม่ใช่เหมือนกัน
ที่ Sit and Play
ใช่งานนั้น80 คนนะ
ใช่งานนั้น 80 คนเข้มข้นเหมือนกันเนาะเราจะมาสัมภาษณ์เขานะครับว่าเขาใช้
ครับผม
deck นี้เป็นยังไงบ้างจุดดีจุดแข็งแล้วก็เดี๋ยวจะมาแอบลอก deck list ของเขากันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปรับชมได้เลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ พี่ Andy นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ deck ก็คือ deck น้ำอินเทเลียนนะครับ
ไปคว้าแชมป์หรือว่าได้สกอร์อะไรที่ไหนมาบ้างครับ
ถ้าพูดถึงอันดับก็เป็นแชมป์ที่ร้าน Sit and Play นะครับ ตอนงาน First Battle เริ่มที่ Inteleon V Max นะครับ 3 Inteleon V 4 จิรักจิโน่ร่างโว 2 นะครับ จิรักจิโน่ร่างต้น 3 ก็ยาเรยูตันสำคัญมาก 1 วาตาชิระกะ 1 มอสโน 2 นะครับร่างโว และมอสโนร่างต้น 2 งานวิจัยศาสตราจารย์ 4 แมรี่ 4 ครับบอสออเดอร์ 2 ลูกสมุนแก๊งเยล 1 Crash Hammer 4 ใบ Quick Ball 4 ครับ เครื่องหอมวิวัฒนาการ 4 Switch 3 ใบ ถังเต็มเปี่ยม 2 Two Scrapper 1 คันเบ็ดธรรมดา 1 เหมืองกาล่า 1 Capture Energy นะครับ 3 ใบ และ Energy น้ำ 8 ใบ
อยากให้พี่แนะนำครับว่า เราเลือก deck นี้เพราะอะไรใน format Sword Shield ครับ
ถามว่าเลือกเพราะอะไร คือตอนแรกไม่แน่ใจตัวเองว่าจะเล่นอะไร ที่ไม่เล่นซาเชียนก็เพราะว่าเปิดไม่ได้เลย ก็เล่นน้ำแล้วกันดีกว่า เราเห็นว่ามอสโนมันน่าจะช่วยเป็นตัวเก่งของชุดนี้
ของ deck น้ำครับ
ใช่ ในตอนแรกที่คิดนะ ก็ Deck นี้นะครับ หัวใจของมันคือการก่อกวนอีกฝ่ายด้วยการยก Energy ด้วยท่าของ Inteleon VMAX
อืม
ท่า 1 ตี 60 นะครับ แต่จะยก Energy ของฝ่ายตรงข้ามขึ้นมือ 1 ใบ บวก
มันช่วยยังไงครับการยก energy แค่1 energy เนี่ย
มันช่วยได้มากเลยครับ อย่างซาเชียนเขาจะต้องติด 3 Energy ใช่ไหมครับ ใน turn แรกถ้าเราเริ่มก่อนเรา EVO มัน turn ที่ 2 อย่างดีซาเชียนเขาจะติดได้แค่
อืม
2G มันก็จะมีจังหวะในการที่เรายกขึ้นไป เขาก็จะขาดอีก 2G เหมือนเขาต้องไปนับใหม่
อืม
ต้องไปสวิชจี้มาจากตัวหลังอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้ถ้าเราใช้ Crush Hammer สำเร็จ แล้วเรายกเขาไปอีก 1 Energy เท่ากับเขาไปเริ่มต้นใหม่หมดเลย0 Energy ซึ่งยากมากถ้าเขาจะตีเรา turn ต่อไปได้
คือชนะไป 2G เลยทีเดียว
ใช่ มันจะกลายเป็นว่าเราอ่ะติดไปแล้ว 2G แล้วถ้ากลับ turn เรามาอีกทีหนึ่งแล้วเขาว่าตีเราไม่ได้แน่ ๆ อยู่แล้ว เข้ากับตัวหน้าเขาก็จะตายเลย เสีย2ไพ่เลย แล้วเราหยอดหลังอีกเขาอีก 60 ท่าไดบูเลตเป็นท่าโจมตีที่ดีมาก เรายกตัวอย่างซาเชียนดีกว่า เพราะมันเป็น meta สุดๆ เราก็ไปหยอดเขาอีก 60 แล้วเลือดมัน 220 เท่ากับว่าเขาจะขึ้นตัวนั้นมาไม่ได้อีกแล้ว เพราะอีก turn หนึ่งเราก็จะตีอีก 160 ซ้ำเข้าไป หรือไม่ถ้าเราดวงดีเรา Boss Order เขาเท่ากับเขาเสีย4ไพ่
อืม
หัวใจ deck นี้มันคือการเก็บ4ไพ่ได้
อื
ใช
ม่ นี่ครับมี เจลักจิโน่ด้วยพี่พูดถึงเจลักจิโน่เลยได้ไหม
ได้ครับ จิรักจิโน่นี่คือเอาง่ายๆดีกว่า ใครที่ไม่เล่นซาเชียนตอนเนี้ยแทบจะมี
ติดกันหมดเลย
ติดไว้หมดเลยทุก deck เพราะเนื่องจาก format เนี้ยมันไม่มีการ์ดให้เราจั่ว เอาง่ายๆ มันไม่มีมอนจั่วมันไม่มีเลเล่ มันไม่มีเดเดเนะเพราะฉะนั้นจิรักจิโน่จำเป็นมากในการที่เราจะหาของในจังหวะที่เราใช้พอดีอย่าง Boss Order เพราะฉะนั้นจิรักจิโน่คือเทพมากใน format นี้
เห็นมีลูกสมุนแก๊งเยียวเลยครับใส่หนึ่งใบมัน
ใช่แล้ว
จุดแข็งยังไงบ้างครับ
อันนี้จะบอกว่ามันเป็นการที่ต้องจังหวะดีๆ turn แรกก็อาจจะใช้ได้ อย่างเราเจอดากะเพราดากะเพราเริ่มก่อน แล้วเราเริ่มหลัง เราติดจี้รอ แล้วเราก็ยกเขาขึ้นไปเลย สมมติว่าเรามีอาม่าอยู่ในมือ
ครับ
แล้วเรามีอันนี้อยู่ในมือ ถ้าเราเห็นเขาเป็นดากะเพราเราอาจจะเก็บป้าไว้
อืม
เรายกเขาขึ้นไปก่อนเลย เหมือนเขาไปเริ่มใหม่อีก แล้วเราก็ติดจี้นำไป
โอเคเมื่อกี้พูดถึง deck meta อย่างซาเชียนไปแล้วนะครับอยากให้พี่
ครับผม
Andy พูดถึง เวลาเจอกับ matchup อื่นๆบ้างครับมี deck อะไรที่รู้สึกว่าเราได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ deck ไหนนอกจากซาเชียนบ้าง
ถ้าพูดถึง deck ที่ได้เปรียบก่อนดีกว่า อย่าง deck ซาไดจางูอะครับ บอร์ดเขาตั้งช้ากว่าเราแน่ๆ เพราะเขาใช้ลูกอมแล้วเขาไม่เหมือน
อืม
deck พืช พืชเขา จะหามอนได้เร็ว แต่ซาไดจามันหามอนได้ไม่เร็ว
อืม อืม
ถ้ามันมาเจอ deck นี้มันจะเสียเปรียบตรงที่ว่าถ้าเราตีเขาเป็น160 แล้วเรา 60 หลังมันจะเข้า gap 2-2 ตลอดเลยซาไดจาก็จะอาจจะเป็น
อ่า
deck ที่ชนะง่ายหน่อย ส่วน deck ที่เสียเปรียบเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับ deck สายฟ้าครับ
อ่าแพ้จุดอ่อน
<laughs> ถ้าเรา เจอ deck สายฟ้าก็คือแทบมอบเขาเลยดีกว่า ยิ่งมอรูเปโกะมีน้องคนหนึ่งเล่น คือมอรูเปโกะเขาตี 180 คือยังไงเราตายอยู่แล้ว เราตายทุกท่า ไม่ว่าเราจะใส่ Big Charm หรืออะไรก็ไม่รอด
2 3 6 ไม่รอด
แต่ถ้ามันเป็นสายฟ้าอีกแบบหนึ่งคือพี่ชนะมาได้โคเคโคอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
เขาตี turn เว้น turn ไงเราถ้าเราทุบจี้เขาแล้วเรายกเขาเขายากแล้ว แต่ถ้าเราเจอแบบสายฟ้าที่เขาตีเราได้ทุก turn คือเราจบเลย ไทเลสึ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น เพราะว่าไทเลสึอ่ะมันเป็น deck ที่กัน อย่างเขาตั้ง 4 ตัวเขากัน 80 แล้ว มันจะทำให้ Inteleon V Max เราอ่ะก็เหมือนเราตีแค่8ตีได้แค่ 80 มันจะเหลือ damage อีก 10 แล้วเรายิงตัวหลังเขาไม่ได้ด้วยเพราะตัวหลังเขากันเหมือนกัน อย่างดี turn นั้นเราทำได้แค่เนี้ยตีตัวหน้า 80 นั่นแหละมันจะเป็นยากที่เราเสียเปรียบ
ถ้ามีคนอยากเล่นอินเทเลียนบ้างครับอยากจัดตามพี่
ครับผม
Andy พี่ Andy มีข้อแนะนำยังไงกับคนที่จะเริ่มเล่นอินเทเลียนบ้าง
อินเทเรียนมันเล่นไม่ยากอะครับ เพราะว่ามันไม่เป็น deck ที่ต้องใช้ลูกอมอะครับ ก็คือโวก็แค่โว turn 2ขอแค่บอร์ดเราแก่งอะมีจิรักชิโน่ตัวหนึ่งมีลิงตัวหนึ่งมีมอสโนสักคู่หนึ่งถ้าบอร์ดเราตั้งได้ขนาดนี้ ไม่ว่า deck อะไรเราก็ชนะได้ อันนี้มาแนะนำอันนี้ดีกว่า Capture Energy ดีมากในช่วงแรก ๆ ที่พี่ใส่3ใบเพราะว่าถ้ามันขึ้นมือแรกอะมันจะเป็นการที่ดีมากๆที่เราถ้าเราเริ่มก่อน ก็คือเราใส่ไปแล้วมันก็จะหามอนร่างหนึ่งมาได้เลย มาวางที่ bench อย่างถ้าสมมุติว่าเราเริ่มด้วย Inteleon นะครับแล้วเรามี
อืม
Capture Energy อยู่บนมือ ร่างสองของเขาอ่ะมันใส่
มันมีหนึ่งสาย
1ใส2น้ำ
อืม
เราก็ใส่เลย เราไม่ใส่น้ำเราใส่อันนี้ก่อนเลย แล้วเราก็อาจจะเรียกจิรักชิโน่ร่างแรกมาหรือว่าลิงก็ได้ครับยาเลยูตันมา
ตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์ก็สนุกครับเป็น
ที่เราต้องการคีย์กัน
deck ที่สนุกมาก เพราะว่ามันสามารถเก็บไพ่ได้เยอะมากแบบ มันมีจังหวะให้เก็บ4ไพ่ได้
โอเคครับก็ขอบคุณพี่ Andy มากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ